เพื่อนๆครับ หลังจากที่ว่าบังได้ตัดชำยอด และวางข้อ เจ้าต้น EP Pinnatum นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้บังก็ได้เอาออกมาจากถุงอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ และวันนี้นะครับบังจะมาพูดคุยนะครับเผยเคล็ดลับดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ สำหรับมือใหม่ นะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าบังพูดผิดหรือเพื่อนๆอยากจะเสนออะไรเพิ่มเติมก็บังยินดีนะครับ ที่บังพูดไปนะครับคือประสบการณ์จากของบังเองนะครับ ฝากติดตามรับชมกันเลยครับผม อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangsitBRMGraden นะครับ วันนี้ก็พบกับบังอีกแล้วนะครับกับเจ้าต้น EP Pinnatum นะครับที่เราเรียกกันสั้นๆว่า EP ด่างขาวนะครับ ไม้ต้นนี้นะครับเป็นตระกูลฟิโลเดนดรอนนะครับ เป็นไม้เลื้อยนะครับลักษณะใบนะครับเป็นแฉกคล้ายก้างปลานะครับ มันก็ต่างกันก้างปลาก็คือความด่างนะครับมันจะเป็นตระกูลเดียวกันนะครับหรือว่าคนละสกุล อันนี้บางก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับเรา ขอย้อนกลับมาพูดถึงการขยายพันธุ์ของเรากันดีกว่า ไม้ตัวนี้นะครับบางขอบอกเพื่อนๆเลยนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆซื้อมา1ต้นนะครับต้นที่เลื้อยแล้วนะครับ สมมุติว่าราคาหลักพันนะครับ บางมั่นใจเหลือเกินว่าเพื่อนๆนะครับ ต้องนำมาขยายพันธุ์ เพื่อนๆพอนึกออกไหม ถ้าหากว่า1ข้อ1ใบ1ข้อ1ใบมี10ใบเพื่อนๆหันได้หมดเลย เพื่อนๆหันได้นะครับหันที่ตามัน แต่ก็ควรระวังมันมีหลายปัจจัยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยก็ย้อนกลับไปดูคลิปของบังได้นะครับ ย้อนกลับไปดูได้ และ ที่วังจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันวันนี้นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับตัดชำเป็นนะครับแน่นอนเลยเกินว่า ต้นที่เพื่อนๆซื้อมาเมื่อสักครู่นะครับในราคาหลักพัน เพื่อนๆหั่น10ใบ ใบละ500ราคามันก็ โอเคไหมครับ10ใบโอเคนะครับกลับไปคำนวณกันเอาเองนะครับ วันนี้นะครับบางมีเคล็ดลับก็คือว่า วัสดุปลูกแล้วกันนะครับบางชอบพูดถึงวัสดุปลูกนะครับเพราะว่า อะไรล่ะ ก็บางชอบทดลองอะไรไปเรื่อยนะครับเมื่อทดลองสำเร็จนะครับบางก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันแหละ นะครับเพื่อที่จะแบ่งปันนะครับกลุ่มคนต้นรักต้นไม้นะครับ วันนี้นะครับที่บังจะมานำเสนอเจ้าพระเอกต้นนี้ก็คือว่าเจ้า กาบมะพร้าวสับ แช่น้ำ ผสมปุ๋ยออสโมโคสนะครับฟังไม่ผิดนะครับกาบมะพร้าวสับแช่น้ำ ผสมปุ๋ยออสโมโคสโอ้โหเพื่อนๆสวยงามมากนะครับ แล้วรากเดินดีมากนะครับเพื่อนๆลองดูดิ แต่เพื่อนๆต้องระวังด้วยนะตอนที่ชำเนี่ยระวังไม่ต้องอย่าให้มัน แน่นจนเกินไปนะครับไม่อัดแน่นจนเกินไปเพื่ออะไรล่ะเพื่อที่จะต้นไม้มันจะได้เดินรากแบบโปร่งๆ เห็นไหม โอเค นะครับผม จบกันแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ